คาถาบูชา ท่านท้าวสุรนารี คุณย่าโม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายาวินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตราวินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายาวินาศสันติ ขอให้พี่น้องอเวนเจอร์ไทยแลนด์ทุกคนนะคะ น้อมจิตน้อมใจ ส่งพลังงานมงคล พลังงานกุศล พลังงานแห่งความมงคลทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จากการปฏิบัติดีทำดีของเราทุกคน และการที่เราได้มีชิ้นงานพลังงานของท่านมาสเตอร์ น้อมจิตน้อมใจถวายพลังงานมงคล แด่คุณย่าโมบริวารของคุณย่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณลานอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารี และเชื่อมโยงใยไปที่วัดศาลาลอย เชื่อมโยงใยนะศาลหลักเมืองนะที่นครราชสีมา ขอให้คุณย่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณลานอนุสาวรีย์วัดศาลาลอย บริวารของคุณย่าทั้งหมดทั้งมวลทุกท่านทุกๆพระองค์ โปรดรับพลังงานมงคล พลังงานกุศล จากลูกหลานเหล่าเวนเจอร์ไทยแลนด์ด้วยเจ้าค่ะ และจะมีลูกหลานอเวนเจอร์ไทยแลนด์บางท่านบางคน บนคุณย่าโม ขอให้คุณขอให้คุณย่าเมตตา ให้ลูกหลานที่บนเอาไว้หรือขอพรไว้สำเร็จสมดังใจมุ่งมา่ปรารถนาด้วยเทอญภายในสามวันเจ็ดวัน ภายในสามเดือนหกเดือนเจ้าค่ะคุณย่าจ๋า ตามจิตนะ แต่ละพี่น้องที่ปรารถนา จะขอพรคุณย่านะคะ จิตเชื่อมจิตพลังเชื่อมพลัง น้อมถวายพลังงานแด่คุณย่าเลยเจ้าค่ะ ขอให้คุณย่ามีความสุข มีญาณบารมีสูงยิ่งขึ้นไป วันนี้เฌอแตมและลูกหลานเหล่าเวนเจอร์ไทยแลนด์นำเครื่องพลังงาน ห้าหมื่นคูณห้าแสนเท่ามาถวายคุณย่า ขอให้คุณย่ามีญาณบารมีสูงยิ่งขึ้นไป มีสัพพะกำลัง ทวีทวีคูณยิ่งยิ่งเจ้าค่ะ สาธุ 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 มหาบารมีทวีโชค สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ